สวัสดีครับวันนี้น้องชามินจะมารีวิว
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
ลูกแมวของไอโคล่าครับ
อ๋อฉันจะพามาดูลูกแมวนะ แมว
อันนี้ตัวที่สองแล้วนะครับ
แมวโคล่าแมวชื่อโคล่าแม่แมวนะตอนนี้มันกำลังคลอดลูกอยู่
แต่ยังไม่มีปืนเลยของไม่พอ
ไอตัวเนี้ยมันจะถีบ มันจะถีบรักแต่ลูกดำ
อ่ะ คลอดตอนนี้ออกมาสองตัวแล้วนะนี่ตัวแรกสีดำ
ส่วนตัวที่สองอยู่
เสือดำนี่เป็น
อย่า
นี่
พี่นะ
ประมาทอย่าประมาทดิ
อ่า ตัวที่สองเป็นสีส้ม
อย่าประมาทถอยมาทางนี้
นี่นะแม่มันเลียอยู่ แม่มันเลียอยู่
ตอนอาเมื่อกี้ไอ้นี่อะครับ
เซียนแรงขึ้นรัวๆเลยบท
อืม
เก
เซียนิ
ดอาเมื่อกี้
ออกสี ส้มๆนะ ตัวที่สอง
อามเห็น
เซียนเซียนเองแรงขึ้นรัวๆเลยนะ
ตอนที่ไงเห็นหัวปักออกมาแล้ว
อืม
เนี่ยเห็นหัวไหมครับนี่อะครับ
อืมไอ้นี่ไม่รู้จะคลอดออกมากี่ตัวน้องชมินดูอยู่มันให้มามาช่วยร้องเมียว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 แป๊บเดียว
สรุปก็คือหมดที่นะ
คลอดเลยนะมามา
แบ่งออกมาเลย
ไม่ตามเกมเลย
แบ่งออกมาทั้ง
ช่วยมัน เอากล่องเอาอะไรมาให้ร้องให้เนี่ย
แฝก เราให้ ก็เอาเอามามาเรียกไอเบนเนี่ยมาช่วยก็คือเอากล่องมาให้แมว
มามาก็ช่วยมันไงช่วยเนี่ย มันน้ำน้ำคร่ำมันอะ
โยนเกมอ่ะเขาเรียกว่าโยนเกมเขาไม่ถอยอ่ะโยนเกมแบบ
ออกมาก่อนเปียกเลย มันข้างมันนอน
น่ะโยนโอ้โห
อ่า
ข้าง
โยน
น้องชามิน
มา
เกิน
กำลังนอนอยู่กับมามาตอนนี้
เออ
โยน
แล้ว
ได้ยิน
เกินทุก
ก็ไอ้นี่ครับ
เสียงเลยใช่ไหม
คนทุกคนก็โยนไป
ได้ยินเสียง
โยนไป
แล้วก็น้องชามินก็ตื่นขึ้นมา
โยนเกินไป ทุกคน
เออ
ตื่นขึ้น
ตื่นเลยพอแมวจะคลอดตื่นเลยเนาะใช่ไหมมันตื่นขึ้นมาเลย
คนก็โยน
เพราะว่าไอ้นี่ครับอืม
กำลังเลียอยู่นะเลียตัวที่สองอยู่
เห็นมันเปียกๆอ่ะน้องก็เลยตื่นออกมา
ไม่รู้จะมีกี่ตัว น้องทำไมจะตั้งชื่อว่าอะไรเนี่ย
อืมไอตัวด้านไอไอตัวสีดำ
อ่าทุกคนได้เงียบนะโอ้โหไม่มีใคร
อย่าไปถูกอย่าไปถูกมัน
อืมไอตัว
พูดอะไรนะมันก็จังหวะ
สีดำกาแฟไอตัวสีส้มมาม่า
อ๋อมาม่ากับกาแฟนะ อ๋อเจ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 อยังไงเจ็บอีกเจ็บอีกเจ็บอีก
อ๋อเจ็บท้อง มันเจ็บท้องครับ
เจ็บท้องอีก
มันเจ็บท้องเวลา
ไหนทับลูกหรือเปล่าเนี่ยนอนทับลูกหรือเปล่า
ไม่ได้ทับครับ
อ่า
มันแค่ปิด
อ่าแรกตัวแรกก็หิวแล้วคลอดออกมาปุ๊บหิวแล้วหานมนะ
ท้อง เองลูกน้องอยู่ตรงนี้ลูก
ลูกแมวนี่คลอดมาปุ๊บเนี่ยเดินได้เลยนะหิวนมเลยอ่ะน้องชมิน
มันไม่เหมือนน้องชามินเลยนะน้องชามิน
อ่า
ตอนแรกอะต้องอำไอ้นี่ ต้องอำอำคาน
น้องชมินนะปีกว่า ปีกว่ากว่าจะเดินได้ นี่ลูกแมวคลอดมาปุ๊บเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงแล้วเดินได้แล้วเนี่ย
มันเดินเองเลยอะน้องเห็น
เอ้ยเรียนครบแล้วชุบใครก่อนชุบใครก่อน
นี่หานม
เดิน
ปล่อยยิง
แล้วเอา
ปั๊บ
ชุบกัน
หนมหานมแม่อ่ะฮะ
เลย ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะ
อ่ะฮะ
ชุบใครก่อน
เป็น
อ่ะอ่ะฮะ
พรมนะแค่นี่ไงไง
อืม ปกติแมวมันก็จะไม่ค่อยให้ ให้มีใครมาดูนะตอนคลอดลูกนี่โ
ลูก
ชุบไก่ก่อนแล้วกันชุบไก่
คล่านี่ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่เคยเห็นแมวออกลูก
ครั้งแรกครับครั้งแรก
แล้วก็มันก็ไม่แอบด้วยมันมาออกต่อหน้าเลยเนี่ย
ไอบอลไม่ใช่ไก่นะไอบอลไม่ใช่ไก่
ออกทุกออกดังพุบเลย
ไอบอลโหด
เออเนี่ยมาออกต่อหน้าเลยเนี่ย
เฮ้ยได้สองเหรียญละ
มามาเอาสกอตเทปมาแปะ
มา
เดี๋ยวหาตังค์เพิ่มตรงเนี้ยเหรียญเยอะคนต่อไป
ด้านหลัง เพื่อ
อย่าทับลูกเลยสุอย่าทับลูกอ่ะโคล่าไม่ทับลูกเลยลูก
คือใคร
อำอำอย่างนี้ลูก
อืม เนี่ย สายรกยังติดอยู่ที่
น่าจะเป็นไอปอนน่าจะจัดก่อนละ
อย่าทับลูกหรอก อืม
อำทำต้องทำอย่างนี้ตลอดครับ
อ่ามันเลียอยู่เลียอยู่ตัวนึง
ไอตัวสีดำเนี้ยมันเลียอยู่
อืม
นี่เฮ้ยเมื่อกี้
ดำตัวหนึ่งแดงตัวหนึ่งส้ม
เฮ้ยสามเหรียญเดี๋ยว
แค่ส้มตัวหนึ่ง
ตัว อ่า
เจอมีกี่เหรียญเจอเจอกี่เหรียญเจอเจอกี่เหรียญ
ส้มตัวนี้ส้มตัวที่คลอดออกมา
อืม
เรามีกี่เหรียญเรามีห้าเหรียญแล้ว
ตัวนี้ตัวที่สองสีส้ม
ครับเลยนอนนิ่งเลยอ่ะ รอดไหมนะ
น่าจะรอดนะ
อ่าน้อง
เหรียญเราเมื่อกี้
มันน่าจะนอนหลับเฉยๆนะ
อ่ารอดหรือเปล่าเนี่ยนอนนิ่งเลยอ่ะ ตัวนี้ก็หิวจังเลย ออกมาถึงก็หิวจังเลย เนี่ย หานมแม่ใหญ่เลยเนี่ย
อ้าวอืม
อืม
อะไรนะ
นมแม่อยู่ตรงนี้ลูก
อ่ามันหานมแม่ใหญ่เลยเนี่ยหิวอ่ะ
ต้องออกเสียงนี้ เวลาแมวก็ต้องออกเสียงนี้
นั่นเหรอ เอ้ยชื่ออะไรมาม่า
มันจะ อามกาแฟกับมาม่า
อ่ากาแฟกับมาม่า
กาแฟเนี่ยจะเป็นตัวสีดำส่วนมาม่าเนี่ยจะเป็นตัวสีส้ม
อ๋อฉันไม่ตั้งชื่อแล้วนะ สองตัวตอนนี้กาแฟสีดำ มาม่าสีส้ม
ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวสีอะไรอะครับ
เออ ไม่รู้ตัวผู้ตัวเมียก็ไม่รู้อ่ะ
ตัวนี้ไอตัวที่คลอดเนี่ยจะเป็นผู้หญิงนะ
โอ้โหเยอะเกินเต็มที่เลย
อืมก็เป็นผู้หญิงไงแม่มันอ่ะ ถ้าเป็นผู้ชายเหมือนเฟนต้าก็คลอดลูกไม่ได้
มันจะหาไอฟันต้ากับไอกิกกี้แอบและ
เออแฟนต้าเนี่ยตัวผู้คู่กันกับโคล่าแฟนต้าติดผู้หญิงหายไปเป็นอาทิตย์เลยอ่ะหน้ากระดุกกระดิกเลยเนาะใช่ไหมมันกระดุกกระดิกแล้วนั่นนะมันมันรอดแล้วเมื่อกี้มันไม่กระดุกกระดิกเลยว่าจะรอดไหมนะ
เออมัน กระดุกได้แล้วอะ
น่าจะรอดนะครับ
มันมันไม่รอดได้กันนะ
เออ
ไหนผมขอดูในกล้องหน่อยครับอุ้ยกระดุกกระดิกกระดิกกระดิก
นั่นไง กระดุกกระดิกเลยตอนนี้ก็หิวจังเลยออกมาถึงก็หิวแล้วน่ะ
กินนมได้กันนะ
อ่านมนั่นน่ะนะนะผ้านม
อามหิวมากเลยครับ
อืม
ตอนนี้ผมก็เห็นอยู่อะเห็นอยู่สักพักหนึ่งเห็นรู้สึกมันเปียกๆอะ
สองตัวเลย
แล้วผมก็เลยเปิดตื่นมาพร้อมมามาครับ
อืม
นอนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เปิดออกมาเลย
ใกล้ห้าสิบนาทีเลยเบอร์
โอเคครับ น้องชมินครับ เออ ฝากติดตามแมวน้องชมินด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้นะ ว่าเป็นยังไง ฝากติดตามน้องด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย